สวัสดีครับอยู่กับผม ช่างน็อตโซล่าเซลล์หรือทีมงานลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนาครับ วันนี้จะพามาชมชุดประกอบส่ง นี้ที่ จังหวัดสุรินทร์ครับผม พอดีมาเช้าได้มาทำการจัดส่งให้ ลูกค้าเป็น submerse โจไดครับ ดี ซี brushless เป็นตัวหนึ่งแรงเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับ ส่วนแผ่นนี่เป็นแผ่นโมโนมุลเลอร์ครับ สามร้อยสี่สิบวัตต์ ลูกค้าสนใจชุดสามแผ่นครับชุด ประหยัด แล้วน้ำก็ออกดีครับตอนนี้เมฆก็ เต็มครับพายุเข้าไม่มีแสงแดดเลยครับแดดอ่อนมาก ส่วนโครงสร้างที่เห็นนี่เป็น ที่ลูกค้าทำไว้ให้เราครับ พอดีมาช่วยพี่เขาติดตั้ง ส่วนตัวปั๊มก็มาช่วยเหมือนกันครับช่วยหย่อนให้ นี่โครงสร้างก็ทำได้ถือว่าโอเคครับมาตรฐานดี เดี๋ยวจะพามาชมระบบภายในกันครับ ส่วนแผ่นนี่ ทางเราจะไปสอนวิธีการต่อให้ครับว่า ต่ออนุกรมแบบไหนครับนี่ครับลักษณะถ้าใครต่อไม่เป็นจริงก็ ผมก็จะไปแนะนำถึงหน้าบ้านครับ บวกเข้ากับลบ แล้วมันจะเหลือสอง สองสายคือดำกับแดงครับ ที่จะมาเข้าตู้ control ง่ายๆครับไม่ยาก นี่ครับอันนี้ก็เป็นสายแดงครับ นี่ครับ ส่วนระบบภายในก็จะทำไปให้แบบนี้ครับเรียบร้อย นี่ครับจะประกอบไปให้คือ จะมีตู้กันฝนแล้วก็ terminal แล้วก็ เบรกเกอร์ ดี ซี เซิร์ชกันฟ้า แล้วก็แท่นกาวพวกสายกาวคือเชือกสายไฟเรามีไปให้หมดครับ พวกปากบ่อ แล้วก็จะเหลือสองสายคือดำกับแดงครับแล้วก็มาต่อเข้าแบบนี้ครับ ก็จะมีทำบังคับไว้แล้วครับผมไม่มีทางเสียบผิดแน่นอน นี่ครับทำแบบเข้าใจง่ายๆ นี่ครับปั๊มโจได ก็รับประกันสองปีครับ ถ้ามีปัญหาก็เคลมตัวใหม่ครับ เราจะพามาชมน้ำออกกันครับใน ตอนนี้คือ แดดก็ไม่เท่าไรครับ เมฆก็มีพายุเข้าเต็มไปหมดครับ นี่ครับ มีแต่เมฆครับผม แดดไม่มีเลยครับ แต่มันก็ยังทำงานอยู่ครับ แผงโมโนมูลเลอร์มันก็ ดีแบบนี้แหละครับผมทำงาน เดี๋ยวจะพามาชมน้ำกันครับ นี่ครับน้ำก็ตอนนี้หย่อนไปอยู่ที่ห้าท่อนครับผม เป็นท่อสองนิ้วครับไม่ได้โหลด สองนิ้วเต็มครับผม ท่อน้ำออกก็คือสองนิ้วครับ นี่ครับ น้ำก็ไม่ขาดครับ ออกก็ถือว่าอย่างต่อเนื่องครับ ตอนนี้แดดก็ไม่มีเลยครับ สามแผ่นก็ทำงานครับ นี่ครับมีแต่เมฆครับ เนี่ยถ้าแดดแรงมันก็จะยิ่งจะแรงกว่านี้ครับตาม ตามแสงแดดเลยครับผม มันก็ไหลอย่างต่อเนื่องครับพลังงานฟรี ส่วนแผ่น เราจะมีอยู่สามชุดครับผม จะมีตอนนี้ จะมีสามร้อยสี่สิบวัตต์แล้วก็สามร้อยแปดสิบวัตต์แล้วก็เป็น half cell รุ่นใหม่คือ สี่ร้อยยี่สิบวัตต์ครับผม ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเอาเลยครับจะเลือกตัวไหน นี่ครับราคามันก็จะเพิ่มขึ้นหน่อยนึงครับแต่ว่าก็ มันถ้าจะเอาชุดแบบประหยัดประหยัดก็ชุดนี้ครับผมเจอถือว่าโอเค ใช้ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ในราคาไม่ถึง สามหมื่น บาท สวัสดีสวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ
ครับผมเป็นไงบ้างครับผม ที่ที่
เอ่อพอใจค่ะในราคาสามแผงสองหมื่นกว่า
ครับ ครับก็ เข้าใจกันครับเป็นเกษตรกรเหมือนกันผมก็ทำเกษตรเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็
ดูใน YouTube มานานแล้วมีฝันอยากได้นานแล้วเอ่อพอได้จังหวะก็รีบติดต่อช่างเลยค่ะ
ครับ ครับ อย่างอย่างที่ผมบอกไปครับคือโซล่าเซลล์นี่มัน มันมีหลายราคาครับ
ค่ะ
ก็สำหรับชุดนี้ก็เป็นชุดที่ว่า เกษตรกรหยิบต้องได้
ค่ะ
มันมันไม่ไม่มากเกินไปครับแล้วมันพอดีน้ำมันก็ออกโอเคครับ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยว อยากจะฝากถึงกับเกษตรกรอะไรบ้างครับผม
ว่าเออถ้า เกษตรกรท่านใดสนใจอยากจะติดแผงโซล่า
มาดูงานได้เนาะที่บ้าน
ค่ะมาดูบ้านอาภูหมู่สิบค่ะตำบลจอมพระอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
ครับ ครับผมขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
ค่ะ ศูนย์เก้าสี่สามหกแปดสองแปดเก้าเก้า
ครับผมมาดูงานจริงได้ครับที่บ้านอาภู
ค่ะ ค่ะ
ที่จังหวัดสุรินทร์ครับผมอำเภอจอมพระ
ค่ะอำเภอจอมพระค่ะ
นี่ครับ ครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สี่ หก เก้า เก้า ครับผมช่างน็อตโซล่าเซลล์ หรือสอบถามไปทางพี่ไพฑูรย์ก็ได้ครับเออ ก็อยู่ในทีมงานเดียวกันครับผม นี่ครับเป็นชุดที่ว่าประหยัด มีหลายระบบครับรับทำรูประบบคือไฟนอนนาไฟบ้านไฟโรงงานคือรับทำหมดครับ ก็ลองโทรมาสอบถามกันได้ครับ แผ่นโซล่าเซลล์แล้วก็ตัวปั๊มมีหลายยี่ห้อครับมีหลายเกรดหลายขนาด ก็ถ้าอยากได้ตัวไหนก็แนะนำมาครับ ผมอาจจะพยายาม หามาให้ถ้าตัวไหนดี ถ้ามันแรงถ้ามันโอเคก็แนะนำผมมาครับ ผมถ้าผมมีผมก็จะ หรือว่าผมไม่มีผมจะหามาให้ครับต้องการแบบไหนราคาก็เหมือนเดิมครับเพราะว่าแผ่นแล้วก็ตัวปั๊มราคามันก็ไม่หนีกันมากครับผม นี่ครับ ครับสำหรับวันนี้ผมช่างน็อตโซล่าเซลล์ก็ เออ ขอฝากขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ